ค่ะพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้าครูเกรซมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะวันนี้นะคะครูเกรซนะคะจะมาพูดถึงเรื่องให้ระวังความคิดเป็นหัวข้อเรื่องของวันนี้นะคะโปรดระวังความคิดของเราเองนะคะโปรดระวังความคิดนะคะเรื่องอะไรบ้างนะคะให้ระวังเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์นะคะถ้าเกิดอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์เครียดนะให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์ รู้สึกแบบ ไม่มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังอารมณ์และให้ระวังความคิดด้วยนะคะความคิดกับอารมณ์แยกกันนะคะความคิดเป็นเรื่องอะไรบ้างความคิดก็เป็นเรื่องราวที่เราคิดนะคะในอนาคตในอดีตในปัจจุบันนะคะความคิดที่ไม่ดีต่างๆให้ทิ้งไปเก็บไว้เฉพาะความคิดที่ดีนะคะและเรื่องที่3เป็นเรื่องของการกระทำของเรานะคะทำดีได้ดีอย่างที่บอกนะคะเป็นคำสอนของศาสนาพุทธนะคะเพราะฉะนั้นการกระทำของเรานะคะเราคิดดีทำดีพูดดีนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะการกระทำไม่ดีขอให้ตัดทิ้งไปอย่าทำในสิ่งที่ดีอย่างในศาสนาพุทธก็จะสอนเรื่องศีลห้าใช่ไหมคะเอามาเป็นการควบคุมการกระทำของเราก็ได้นะคะคือ1ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์นะคะไม่ ประพฤติผิดในกามนะคะไม่ดื่มสุรานะคะแล้วก็ อะไรอีกนะไม่โกหกไม่พูดจาโกหกอันนี้ก็ได้ก็ใช้ในการดูแลการกระทำของเราได้นะคะแล้วก็ นะคะ ขอให้เราคิดว่าเรานะคะ เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แล้วมีความสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็เราต้องคิดบวกคิดบวกเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราคิดแต่สิ่งที่ดีคิดแต่บวกนะคะถ้ามันลบมาเปลี่ยนบวกลบมาเปลี่ยนบวกมันยากมันยากใช่ไหมมันยากมากเลยครูเกรซหนูทำไม่ได้นะคะพี่ๆแม่ๆเพื่อนน้องนางฟ้านะคะก็ ลองค่อยๆเปลี่ยนดูนะคะมันอาจจะยากมันอาจจะยากแต่ว่า นะคะมันจะเปลี่ยนชีวิตเพราะ คุณเป็นคนเขียนเรื่องราวของตัวเองด้วยนะคะ ความคิดนะคะการกระทำแล้วก็นะคะ อารมณ์นะคะเป็นคำพูดเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องราวของตัวเราเองที่เราจะบรรเลงเป็นสิ่งใดนะคะเพราะฉะนั้น อารมณ์ความคิดการกระทำแล้วก็คำพูดของเราก็สำคัญนะคะที่เราจะพูดออกไปนะคะคิดให้ดีก่อนนะคะบางทีไม่พูดแหละแต่เกิดคิดไม่ดีอ่ะมันตรงกันข้ามมันไม่ได้มันต้องควบคุมทั้ง4อย่างให้อยู่ ในคันลองในสิ่งที่เราต้องการนะคะเราจะไม่หลุดออกไปนะคะเพราะฉะนั้น มันก็เกรงสิคะมันไม่เกรงหรอกเราก็เขาเรียกว่ารู้ทันอารมณ์อะค่ะแล้วก็ นะคะ ขอให้เรามีความคิดบวกนะคะ สิ่งแรกนะคะ ขอให้เรามีความเมตตาต่อตัวเองนะคะ ขอให้เราเป็นคนสำนึกบุญคุณรู้บุญคุณมี3เรื่องนะคะ1คิดบวกนะคะ มีความเมตตาต่อตัวเอง แล้วก็สำนึกบุญคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นคนเขียนชีวิตของคุณเองนะคะ พี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้านะคะ คุณเป็นคนเขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเองนะคะ จริงๆแล้วโชคชะตาต่างๆนะคะ ก็ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ตามหลักศาสนาพุทธ แต่ก็ไม่ได้แน่นอน เพราะขึ้นอยู่กับความดี การกระทำการทำสมาธินะคะ การ อยู่ในทานศีลภาวนานะคะ ก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้เขียนมาแน่นอนนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับ การกระทำปัจจุบันของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมาทิ้งไปให้หมด เคยทำไม่ดีอะไรเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่วันนี้นะคะ พร้อมครูเกตนะคะ ก็คืออยู่ที่ปัจจุบัน ปัจจุบันเราจะขีดเขียนเรื่องราวชีวิตของเรานะคะ ขอสรุปก็คือนะคะ เราจะต้องควบดูแลเรื่องหนึ่งอารมณ์ เรื่องความคิด เรื่องการกระทำแล้วก็เรื่องคำพูดของเรานะคะ ดูแลให้ดีนะคะ คิดได้แล้ววุบกลับมานะคะ ปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็รู้ทันอารมณ์นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีความนะคะ รักตัวเองคิดบวกนะคะ แล้วก็เมตตาตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำนึกบุญคุณนะคะ3ข้อนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องทิ้งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องความหวาดกลัว ความกังวลทุกอย่างที่เป็นเรื่องไม่ดีนะคะ พยายามอย่าคิดอย่าพูดนะคะ อย่าลืมนะคะ ตื่นขึ้นมาทำสมาธินะคะ ตอนตี 3:13 นาทีนะคะทำ3วันครั้งก็ได้นะคะ7วันครั้งก็ได้นะคะ หรือว่า วันเว้นวันก็ได้นะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้านะคะ เราจะไปด้วยกันค่ะ